สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้ วันนี้มาเป็นสะพานบุญนะครับ พอดีมีญาติธรรมนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับท่าน ถวายปัจจัยแล้วก็ ของที่ไว้ฉันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดด้วยหลวงปู่จะออกไป
นี่โยมตอบตรงนึงนี่ นี่
ฉัน
ดีดีแล้วนี่
ย่างครับมีชุดขาวก็มีทั้งหมด
นี่ชุดขาวนี่
6 ชุดนะครับ เพราะว่าทางวัดก็เป็นวัดบ้านนอกธรรมดาครับเนาะมีพระอาศัยอยู่แค่2
ดี
รูป2 องค์นะครับ เพราะว่าบางทีตอนที่ผมมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตอนเข้าพรรษาก็บางท่านก็ ไม่มีชุดขาวชุดอะไรจะปฏิบัติธรรมนะครับ
ไม่มี
ก็เห็นใจสงสารเลย คุยบอกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับญาติธรรมที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับ ท่านก็เลยช่วย ถวายปัจจัยให้ซื้อชุดขาว แล้วก็ ซื้ออุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ
พอดีเลยเราจะเล่มา
ไว้ให้กับหลวงพ่อได้ฉันนะครับแล้วก็
เลย
ถวายปัจจัยมาช่วยในการสร้างถนนนะครับ เพราะว่าเทปูนเข้าทางเข้ายังไม่เสร็จครับตอนนี้ ยังขาดปูนอยู่ ก็พอสมควรนะครับ แล้วก็ฉาบรอบศาลาด้วยครับ เพราะว่าศาลา นี่ก็หลวงพ่อท่านกำลังบูรณะกำลังก่อสร้างนะครับ ผมกำลังก่อสร้าง ยังไม่เสร็จครับตอนนี้ นี่นะครับ พอดีนี่ครับ วัตถุมงคลนะครับ เอามาให้ท่านอธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับ วันนี้ แต่ขอที่ใช้แล้วนะครับ พอดีญาติธรรมท่านเคยได้ไป บูชาแล้วก็ท่านว่าโอเค ผ่านครับผ่านก็เลยจะให้หลวงปู่อธิษฐานให้ครับวันนี้ครับมาเป็นสะพานบุญนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีญาติธรรมด้วยนะครับ ที่ ถวายปัจจัยมาให้กับผมเป็นสะพานบุญมาช่วยทางวัดบ้านน้อยคูนนะครับ วัดป่านะครับ วัดป่า วัดตรงนี้เป็นวัดป่านะครับ
ขอให้รวยๆทุกคนเด้อโรคภัยอย่ามาเบียดเบียน
นั่นนะครับหลวงปู่นะครับ ผมโอเคครับจะได้ทำการถวายนะครับ
ขอร่างกายแข็งแรงทุกคนรวยรวยรวย
ผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวจะถวายให้หลวงปู่ก่อนนะครับ
สำคัญสบายหมด เพื่อแปะละเลยครับ ลงไปแน่ มองตีที่นี่เนี่ยป้าไม่ได้ใจรับรอเลยคิว
ต้องบอกเด้อเพราะว่ามีแต่คนเกย์นะครับนอกครัวแบบ
ครับ
ใช้ไม่ถูกนะ บางทีคิดว่าเป็นยาสระผมเลยนี่ไม่ใช่ยาสระผมแล้วไปสระผมไม่ได้ อันนี้ก็
ไม่ใช่น้ำปลาด้วยดิ
บางที
น้ำลาย
นึกว่าเป็นน้ำปลาตายเด้อ
น้ำ
เดี๋ยวของคู่กัน
เรียกเราคำถวายโยมตั้งนะโมไปดอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อมหากัง
อมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาตกาภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มาตกาภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
มีปู่ย่าตาทวด
ปู่ย่าตาทวด
เพื่อนสนิทมิตรสหาย
มิตรสหาย
ถึงเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
หากท่านได้รับความทุกข์
หากท่านได้รับความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านได้รับความสุข
หากท่านได้รับความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลนานเทอญ สาธุเอาถวายมา เอาวันเกิดมีบารมีเด้อวิ่งแสงยันอ่อน แสงยันอ่อนลง นะดู เดี๋ยวที่แน่นะ เอา นับจู นับจูแปะ เดี๋ยวได้เราป้องกันแรงนี้เวลาว่าคุณชาดู
อ๋อเวลาฝนตกเนาะโอ้บิณฑบาตไม่ได้ได้อาหารแห้งกันได้ฉัน
เตรียมสดเยอะเตรียมสดเยอะตอนนี้
ได้
ที่จะคนที่หนึ่งละ พอที่ตัวไหน
พอที่อ่ะก็
ของโบราณ ว่าขึ้นตาใหญ่ไปกินขวดอันเนานึงไปบึนไกลเลยกิโตปูนนะโอ้ป้าบิลับเล็ก เล็กสวดล่อละ25กับเบอร์นำไปลับละ
แต่ว่าเลขอันน้ำหนึ่งเป็นห้าคะแนน
เออ แต่เราในนาทีเอ้ย เป็นเด็กไกลรางวัลที่หนึ่งเดินไป เรียนก็จะเริ่มคิดตะกลูกนะ ละพงไอ้นำมันเรื่องประมาณนั้น โจ้คือที่อะไร เอ็ม
หมดแล้วต้องหมอยมอง
เลย แน่
โอ้ยไล่กูเนี่ยเด้อพอตรังหันโอ้โห
มาก็ไม่เล็ก เนี่ยกูเนี่ยหัน เตรียมกรวดน้ำ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินังเปตนังกปาติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเบวสบิชันตุสัพเพปรันตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโลโควินาสตุมันเตียมภาวะวันตลายโยสุขีเทคายุโกภาวะอภิวาทนาสิงเลสเดียจังวัฏาปจายิโดจัตตาโล ธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง พาลังอิเมจตุมหาราชิกาเทวตาวติงสาเทวายามาเทวาตุสิตาเทวาเนมานรติเทวาปราณิมิตวัตวติเทวายาวาพระมาโลกาพระมปริสัชชาพระมปโรหิตามาพระมปริตาภาอปมานาภาอาภาสรปริตาสุภาอปมานาสุภาสุภกินาหาคาเวหะภราเวหาสัญญาอัตปาสุทัสสะสุทัสสีอาการนิตาอากาสนิงจายตานังอกินจยานันจายตานังเนวาสัญญานาวาสัญญายตานังมหาพรหมสังขาราปฏิวตาลโตยาวาภาวะกสเมนตุเตจาอาวิจิเหตาวายาวาสุจักวะเลสุปริยันตาอิทิวาจาจะสัพเพสัตตาอิเมสัตตาอปาเทวาตุอิปาเทวาจตุปาเทวาปัจฉิเมหิวาทุเลหิวาอันตาลิเคหิวาจะสัพเพสัตตาเวราหวนตัวสุขิตาหวนตัวนิทุขาหวนตัวอปยาปัจจาหวนตัวนิคายุกาหวนตัวอโลคาหวนตัวสัมปติสมิชันตัวสุขีอัตตานังปริหารันตัว สว่างคุณนางวิชาปารังเตชาวิยังสิทธิธรรมังสมาสัจจังนิพพานาโมขังพยกังปารังสิรังปัญจานิกังพยังสัพพังติสังสุขังสิริโลปังอิสัมมาเทสานังอินทาสาวังเทวาสาวังจักวติสาวังมหาจักวติสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังอินทรีสาวังมหาอินทรีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพะราสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตานังสาวังสัพพะสิทธิวิเชนังสาวังสัพพะโรกาจยานังสาวังเอเตระระตุยาหังสาวังเอเตนะสวันติหนตุสาวังองค์นะโมพุทธัสสะองค์นะโมธัมมสะนะโมสังฆังสวาหายะพุทโธมังเกิดธัมโมมังเกิดสังโฆมังเกิดพุทโธนิมิตังธัมโมนิมิตังสังโฆนิมิตังอนุโมทีหิขอให้เกิดในสิ่งดีทั้งหลายกับญาติโยมพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าจงมาให้แก่ข้าพเจ้าขอให้เกิดเงินไหลกองทองไหลมาป่วยไข้อย่าให้มีขอให้ร่างกายแข็งแรงรวยรวยป่วยไข้อย่าให้มีขอให้ยืนสมาธิมโมพุทธายะ ภวตุสัพพมังคลังลาคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสวทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสวทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต ไปดองไปดอง เป็นยันบ่เนี่ย
แสงยันฮะ แสงยันฮะเนาะ นี่ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ ที่เทยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเต็มที่นะครับ ตอนนี้ยังขาดเองครับเนาะ ยังขาดอยู่
ขาดปูนอยู่
ขาดปูนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ปัจจัยที่ท่านถวายมาให้กับหลวงปู่ก็จะได้เทถนนตรงนี้นะครับ เทคอนกรีตตรงนี้ สังเกตนะครับ ก็ทำตามมีตามเกิด
<laughs> ไปทีละนิด ไปทีละวาครับ
ไปทีละว่าทีละนิดครับนี่เสริมมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นวัด ทีละนิดครับเนี่ยเสริมมาเรื่อยๆนะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่เต็มนะครับ
ใจก็อยากได้เต็มหมดตรงนู้นนะครับ
ตรงนู้นครับอยากเต็มเหมือนกันครับแต่ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ นี่ก็เป็น วัดนะครับ เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดป่า ท่านก็จะเทไปเต็มนู้นนะครับ แต่ตอนนี้งบประมาณยังไม่มีนะครับ ปัจจัยที่ ญาติธรรม ถวายมาให้หลวงปู่ให้ผมเป็นสะพานบุญครั้งนี้ก็จะได้ซื้อปูนนะครับ มาเทตรงถนนตรงนี้นะครับ เนี่ยท่านไม่ได้เอาเหล็กนะครับ ไม่ได้เอาเหล็กเป็นโครงสร้างนะครับ เพราะว่าเหล็กราคาแพงนะครับ ท่านก็ใช้ พลาสติกนะครับ มาวาง เพราะว่าเหล็กทุกวันนี้ก็ราคาแพงท่านก็ไม่มีงบประมาณนะครับนะท่านก็เลยใช้พลาสติก ปูแทนนะครับพลาสติกปูแทน ก็ วันนั้นผมเอาชุดขาวมาถวายนะครับ มาให้กับ ท่านทายกนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วน่าสงสารนะครับ เพราะว่าผมตอนที่เข้าพรรษาผมจะมาสวดมนต์อยู่ที่นี่นะครับสวดมนต์ปฏิบัติทำวัดเย็นอยู่นี่แล้วเห็นทายกบางท่าน คนแก่นะครับนอกแบบชุดขาวแบบ จากชุดขาวกลายเป็นชุดดำอ่ะผมก็เลยแบบ สงสารก็เลยแบบ ที่บ้านมีชุดขาวที่ผมซื้อมาไม่ได้ใช้ก็เอามาให้ท่าน แล้วก็ พอดีโทรไปคุยกับทาง ท่านผู้ใหญ่อยู่ทางกรุงเทพนะครับ คุณแม่ทางอยู่ทางกรุงเทพท่านก็บอกว่า คุยไปคุยมาท่านก็บอกว่า งั้นขอร่วมอนุโมทนาทำบุญด้วย ซื้อชุดขาวไปไว้ที่วัด แล้วก็ซื้อสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็ถวายปัจจัยมาให้หลวงปู่ทำถนนตรงนี้ให้เต็มด้วยนี่นะครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ บุญครั้งนี้นะครับ และท่านก็จะซื้อปูนนะครับ ฉาบนะครับ ฉาบศาลาด้วยนะครับ เพราะว่า ศาลาก็ยังไม่เสร็จ 100% นะครับกำลังสร้างกำลังก่อสร้างนะครับ กำลังก่อสร้าง วัดนี้สร้างตรงนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เมื่อก่อนอยู่ในป่าในป่าดงนะครับ ในป่านะครับ ที่นี่กรมป่าไม้มาบอกให้ รื้อทิ้งนะครับ ท่านก็เลยรื้อนะครับ ก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ค่อยๆแต่งเติมเสริมแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ค่อยๆแต่งเติมเสริมแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ฉาบนะครับ สังเกตว่ายังฉาบไม่เสร็จนะครับ ฝั่งนี้ยังฉาบไม่เสร็จนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ยังฉาบไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ฉาบไม่เสร็จนะครับ ฉาบไม่เสร็จ นี่นะครับ ฉาบไม่เสร็จท่านก็จะฉาบนะครับ นี่หลังฐานพระยังฉาบไม่เสร็จนะครับ
กลอยไม่ทำกลอยถ้าไม่กลอยคือเลยกลอยจะกลอยแล้ว
ฐานพระก็ยังฉาบไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ ยังฉาบไม่เสร็จครับ ฐานพระตรงนี้นะครับ หลังที่พระใช้ฉันข้าวฉันอะไรฉาบยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ นี่ยังฉาบไม่เสร็จหมดเลยครับ ตอนนี้ เพราะว่าท่านก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะมีคนมาถวายปัจจัย ท่านก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นกุฏินะครับ เป็นกุฏิ นะครับ กุฏิที่พระใช้ จำวัดนะครับ กุฏิเป็นกุฏิห้องน้ำก็มีอยู่ 5-6 ห้องนะครับ เป็นกุฏินะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นกุฏิ ส่วนหลวงพ่อก็ ท่านก็ไม่มีกุฏิที่ จำวัดนะครับ ท่านก็จำวัดอยู่นี่ตรงที่ท่านจำวัดนะครับ จะพาไปดูนะครับ อยู่ง่ายอยู่แบบเรียบๆง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ตรงที่ หลวงพ่อจำวัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือที่ที่หลวงพ่อจำวัดอยู่นะครับ มีพื้นที่เท่านี้นะครับหลวงพ่อจำวัดอยู่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อท่านใช้จำวัดอยู่นะครับ ก็ มีเสื่อพื้นหมอนใบนะครับแค่นั้นนะครับ ที่ท่านจำวัดอยู่ มีกรดไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรหรอกครับ มีแค่พัดลมแค่นั้นแหละนี่นะครับ พื้นที่ที่อาจารย์ท่านจำวัดอยู่ ผมก็ขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุบุญกับ ท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ ให้ผมเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับ มาถวายปัจจัยให้กับหลวงพ่อนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวจะไปเก็บของเข้าห้องให้หลวงพ่อก่อนนะครับ ผม ขอ อนุญาตจบคลิปนะครับ ผมสวัสดีครับ